ในคลิปนี้นะครับ เรามาดูหลักการทำงานพื้นฐานนะครับ ของตัวของที่เขาเตรียมมาให้นะครับ ก็คือตัว Setup กับตัว Loop นั่นเองนะครับ แล้วก็การคอมเมนต์นะครับ โอเค โอเคนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เรามาดูตัวนี้ก่อนเลย เดี๋ยวเราลบตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ จะเห็นตรง Setup เนี่ยนะครับ ตรง Void Setup เนี่ยตัวฟังก์ชันเนี่ยนะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่เขามีมาให้แล้วตัวนี้นะครับจะทำงานเพียงครั้งเดียวนะครับ ทุกครั้งที่เปิดโปรแกรมเนี่ยจะทำงานตรงนี้เพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ loop เนี่ยนะครับ ก็จะทำงานวนไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับจะทำงานเร็วมาก เดี๋ยวเราจะพาให้ดูนะครับว่าเร็วประมาณไหนนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเราไม่ใส่รีเลย์นะครับ ตัว controller ของเราก็จะทำงานรัวมากเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่ามันรัวขนาดไหนนะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์คืออะไรนี่นะครับ คือคอมเมนต์ก็หมายความว่าเวลาเราเขียนโค้ดไปเนี่ยนะครับ บางทีคือโค้ดยาวมากเลย เราก็ทำการคอมเมนต์เอาไว้นะครับ เพื่อเอาไว้อ่านคำว่าคอมเมนต์ในที่นี้ก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยจะไม่เอาบรรทัดที่เราคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ไปทำงานนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะเขียนอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ในการคอมเมนต์เพียงแค่บรรทัดเดียว ถ้าสมมุติว่าเราใส่ตรงนี้ลงไป ตัวนี้จะไม่เป็นการคอมเมนต์นะครับ เพราะเวลา verify code นะครับ เราจะ verify ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะ error ทันทีนะครับ อ่าเขาบอกว่า จี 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 เนี่ยครับไม่ได้ประกาศเอาไว้นะครับ ไม่ได้อยู่ใน scope นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อย่างนี้ verify code อย่างนี้จะไม่มีปัญหานะครับ ทีนี้เรามาลองพิมพ์อะไรดู อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเราพิมพ์ตัวอย่างนี้เอาไว้เพื่อเราเขียนคอมเมนต์ยาวมากเลย แล้วเราจะต้องมา อ่าคอมเมนต์อย่างนี้ ก็คงไม่โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งท่านะครับ ที่ทำให้เราคอมเมนต์ยาวได้ อ่า อะไรที่อยู่ในตัวเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ก็จะทำการคอมเมนต์ทั้งหมดเลยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว Setup นะครับทำงานครั้งเดียวยังไง ก่อนอื่นเลยเราประกาศ Serial Begin ก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองใน loop ด้วย ใน Setup นะครับ เราก็จะให้เขาปริ้นออกมานะครับ มาดูกันว่าจะทำงานกี่รอบนะครับ แล้วก็ในส่วนใน loop นะครับ เราจะปริ้นคำว่า hello world ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค จะเห็นได้ว่านะครับ ในตัว Setup เนี่ยนะครับ ก็จะมีคำว่า hello มาเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ในตัว loop เนี่ยนะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า hello world ออกมานะครับ ตัว delay ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมทีหลังนะครับ แต่ว่าในตัวนี้อธิบายไปหน่อยนึงเลยก็ได้นะครับ ว่ามันคือการ delay หนึ่งวินาทีนะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ